เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังครับผม เช้านี้นะครับ ตัดหญ้าคอมมิวนิสต์เขียวๆ สดๆ ให้หญิงรี่นะครับ ไม่ต้องตัดสูง ไม่ต้องตัดต่ำหรือตัดสูงสักครึ่ง ครึ่ง ครึ่ง มันจะกินช่วงปลายมากกว่า โคนมันจะไม่ค่อยกิน ผสมกันไปนะครับ หลายๆ อย่าง นางจะได้ไม่เบื่อ อาหารอร่อยๆ จัดไปนะครับ ไหน หนึ่งหอบ บริเวณนี้เก็บไปหมดนะครับผม ก็มีต้นกล้วยบ้าง เนเปียบ้างนะครับ รวมๆ กันนะครับผม เช้านี้เอาขยะมาทิ้งก็ได้หญ้าติดรถไปด้วยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยว ได้ออกจากบ้านแล้วก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วยนะครับ โอเคเลยครับผม ก็ได้พอประมาณแล้วนะครับ เหลือตรงนี้ก็จะออกไปเกี่ยวข้างนอกนะครับ ได้พอประมาณแล้ว เกี่ยวตรงนี้ข้างนอกมันก็ออกไปเลยนะ ไปทางออก ไป เดี๋ยวอีกสองเที่ยว เดี๋ยวขยับไปเอาข้างหน้าอีก สอง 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 เข้ามาทำไมลึกแท้ เดี๋ยวขยับเอาข้างหน้าอีก ฝนตกก็นิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยจะเปียก เดี๋ยวอีกหอบบ่ ตรงนู้นเลย เดี๋ยวจะได้ขยับรถไปเอาข้างหน้านิดนึง เสร็จแล้วกลับบ้านได้นะครับ โอ้ ทางน้ำขัง กลับบ้านได้ไปหาเจรี่ รอกินได้เลย ผลไม้เย็นนี้ ตัดหญ้าอีก ว่าจะแวะมาเอาตรงนี้อีก พอดีเต็มแล้ว กลับก่อน นี่นะครับผม นี่นะครับผม อ่ะ กลับเลย วันหน้าค่อยมาเอาใหม่ ครับผม มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม หญ้าคอมมิวนิสต์ ลงเสร็จสรรพเรียบร้อย ต้นกล้วย หญ้าคอมมิวนิสต์ เนเปีย อ้อยนะครับ ครบ เชอรี่ เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ แต่เช้าเลยวันนี้นะครับผม ไม่รู้บ่ายจะไปทางไหนหรือ บ่ายจะพาไปทางไหนอีกเนาะวันนี้เนาะ นะครับผม ค้าง ฟัง โอเคนะครับผม ได้หญ้าอ่อนๆ เต็มปากเต็มคำเลย เช้าเลยวันนี้นะครับผม เคลียร์ขยะเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำนะ อาบบ่ายทีเดียวเลย นี่ครับแม่ๆ นะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไปไหนต่อ คอยดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับผม บ่ายครับ มาสำรวจแปลงหญ้า อันนี้ที่เราปลูกใหม่นะครับ สูงเลยนะ แถวๆ นี้ทำไมไม่สมบูรณ์ แปลงใหม่ หญ้าเยอะ หญ้าขึ้นเยอะเลยนะ นี่ครับ ลูกชุดก่อนนี่ก็ดักพอจะตัดแล้วนี่ครับ ตัดได้แล้วนะครับนี่ แต่ก็ไล่ลำดับอยู่นะครับ ผมไล่อยู่ ทางไหนใหญ่ทางไหนยาวก่อนตัดก่อนนะครับ กินไม่ทันก็ปล่อยไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ไล่กันมาเลยนะครับ ไล่กันมาเลย เราจะไปดูหญ้าอีกแปลงนะครับ ไปดูหญ้าอีกแปลง เจ้าของเขาบอกว่าให้ไปดูไปตัดเอา เดี๋ยวออกจากนี้เราจะไปดูกัน อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ โอ้โห ยืดไวข้างๆ มันยืดไวจัง นู่น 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 มันเจอหญ้าเลยทีนี้ ช่วงหน้าฝนนี่ไปทางไหนก็เขียวนะครับ พอฤดูแล้งนี่ โอ้ หันไปทางไหนคือไม่ทันแท้ <laughs> ก็เดี๋ยวสักเราจะไปดูหญ้าแปลงที่เขาบอกให้ไปตัดนะครับผม ไอ้ที่ซื้อไว้นะก็เจ้าของโทรมาเร่งให้ตัดเลยนะ แก่เหมือนกัน ต้องไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แปลงนี้เราก็ขึ้นดีเหมือนกันนะครับ ไป เราจะไปดูแปลงนั้นกัน มาแล้ว มาแล้ว ข้างในนู่น แก่หมดแล้วหญ้านี่ ดู อู้ ทางลง หญ้าหวาน ยอดหญ้าหวาน นี่ โอ้ กำลังกินเลยนี่ครับ แปลงนี้กำลังกินเลยด้วย ทำไมจะกินทัน <laughs> ทางนู้นก็พอทางนู้น เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดใกล้บ้านก่อนเลยนะครับ โอ้ ถ้าตัดเที่ยวนี้อีกก็เดินฤดูแล้งได้อีกทีนะ โอ้โห เราตัดไปแล้วตอนแล้งทีหนึ่งเรื่อยๆ แปลงตรงนี้นะครับผม วัวล้ม วัวตายนะครับ เราซื้อมาราคา 60,000 ก็เลยให้มาตัดเอา หญ้าหวานกินแล้วท้องอืด ไม่เหมาะสำหรับช้าง หญ้าหวาน เนเปียนะครับ เนเปีย โอ้โห กำลังดีเลยนะ จะเอาตรงกินใกล้ๆบ้านก่อนนะครับ ใกล้บ้านให้หมดก่อน เดี๋ยวให้ลัดตามมาแล้วก็จะขยับมาทางนี้แล้วครับผม ขยับมาทางนี้แล้ว โอ้ย หน่อแปลงที่ซื้อไว้ 1,200 นั่นก็ <laughs> ยังไม่ได้ไปตัดสี่แถว โอเคนะครับผม เดี๋ยวกลับไปตัดหญ้าที่บ้านใกล้ๆเชอรี่ก่อน ตรงนั้นเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะหมด ไปกันครับ รอบบ่ายเสร็จจากมาดูป่าหญ้าเสร็จนะครับผม เราก็จะให้กินต้นอ้อยไปก่อนด้วยนี่ เดี๋ยวตัดหญ้าแปลงนี้นะครับ เคลียร์หญ้าแปลงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปทางอื่นอีก เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ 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 ทีละแปลง ทีละแปลงไปนะครับ จะได้เกิดไล่ๆกันมา ตัดแล้วก็ต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดต่ำๆให้มันรัดขึ้นมาใหม่นะครับ แปลงใกล้บ้านเลย ออกจากแปลงนี้ขยับไปแปลง <laughs> ไหนเนาะ นี่จะไปดูแปลงซื้อไว้ เสร็จจากนี่ก็นู่นราวๆปีใหม่นะ ได้กินอีกครั้ง ไม่น่าจะถึงเดือน 2 เดือน 3 เดือนนี่ เชอรี่กินอ้อยปะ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 อยู่นู่นเลย อ้อยให้กินวันละนิด โอเคครับผม พรุ่งนี้ค่อยหาทางกันใหม่นะครับ โอ้ แช่อย่างนี้นางก็ชอบนะครับ แช่เท้าไปด้วย กินอ้อยไปด้วย มันก็อยู่ได้นานเลยครับ สบายใจเลย แช่ไปด้วย กินไปด้วย ต้นกล้วย ต้นกล้วย เสบียง เสบียงพร้อม ดำปึ๊ดเลย ลงน้ำใหม่ๆ นะครับ โอเคครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ